กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ วันนี้ผมพี่ลิงเนี่ยก็มีกิจกรรมสนุกๆของผมที่จะมาแบ่งปันของต่างๆที่เป็นของ limited จาก CODM ให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้แบบฟรีๆกันเลย โดยตอนนี้ผมที่เพจหลักครับผมได้มีการปล่อยกิจกรรมชมเล่นรับไอเทมสุดพิเศษจาก CODM ซึ่งในกิจกรรมนี้ผมจะเป็นการรวมตัวเหล่าสตรีมเมอร์และยูทูบเบอร์ดังๆครับผมมาแจกของรางวัลให้กับผู้เล่นทุกคนไปเลย โดยแต่ละช่องทางครับผมเขาจะมีวิธีการแจกของรางวัลที่ไม่เหมือนกัน และแน่นอนว่าพี่ลิงกับผมก็จะมาแจกของรางวัลให้ด้วย โดยสำหรับวิธีการร่วมกิจกรรมในช่องพี่ลิงครับผมก็จะเป็นกิจกรรมแคปชั่นไหนโดนใจเนี่ยก็รับไปเลยของรางวัลสุด limited จาก CODM โดยของรางวัลที่เราจะได้รับครับผมจะเป็นกระเป๋าผ้า CODM และ wristband CODM รวมทั้งสิ้นทั้งหมด สิบ รางวัล โดยวิธีร่วมกิจกรรมในเพจของพี่ลิงครับผมอันนี้ก็ง่ายมากเพียงแค่คิดแคปชั่นโดนใจ เช่น ปืนไม่แดงไม่มีแรงยิงหรือน้ำเงินสู้ให้สุดแล้วหยุดที่เปิดกล่อง โดยมีเงื่อนไขง่ายๆว่าในแคปชั่นนั้นเนี่ยจะต้องมีคำว่าแดงหรือน้ำเงินอยู่ในแคปชั่นด้วย และสำหรับเงื่อนไขในการโพสต์แคปชั่นนี้ผมจะต้องโพสต์ในเพจ JJMonkey Live ที่อยู่ใน Facebook เท่านั้นผมไม่สามารถโพสต์ใน YouTube ได้นะ เพราะว่ามันตามตัวยากครับผม ถ้าเกิดว่าโพสต์ใน Facebook เนี่ยถ้าเกิดว่าใครได้ของรางวัลไปเนี่ยเดี๋ยวพี่ลิงจะติดต่อในภายหลังผมก็อยู่ในหน้าเพจกระทู้บนสุดเลยที่พี่ลิงเนี่ยเพิ่งใส่ในส่วนตัวปักหมุดทิ้งเอาไว้ผมก็สามารถเข้ามาร่วมและพิมพ์ในส่วนตัวแคปชั่นใส่เข้ามาได้เลยในทันทีนั่นเอง โดยสำหรับลิงก์เพจ Facebook ของผมเดี๋ยวพี่ลิงเนี่ยจะแปะไว้ที่ข้างใต้ description เอาไว้ให้ผมสำหรับคนที่สนใจอยากจะร่วมกิจกรรมในตัวนี้นะก็แน่นอนว่าแคปชั่นไหนถูกใจผมพี่ลิงก็จะเลือกสิบแคปชั่นโดนใจก็จะได้รับในส่วนตัวกระเป๋าผ้าแล้วก็ wristband ไปเลยทันที ในส่วนของกิจกรรมของผมก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่พี่ลิงเนี่ยลงคลิปเลยถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะผมแล้วก็ประกาศผลอีกทีหนึ่งในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนในเพจของ JJMonkey Live ในช่อง Facebook นะเพราะฉะนั้นผมผู้ที่โชคดีได้รับเลือกในการได้รับของรางวัลเนี่ยอย่าลืมรอการติดต่อจากพี่ลิงครับผมถ้าเกิดว่าพี่ลิงติดต่อไม่ได้จะถือว่าเป็นการสละสิทธิ์ให้กับผู้เล่นคนอื่นแทนนั่นเองนะที่ร่วมกิจกรรมเหมือนกันและที่สำคัญที่สุดของผมก็คือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยได้ของรางวัลแล้วจากในการทำกิจกรรมนี้กับเพจอื่นนะผมจะไม่สามารถได้รับของรางวัลซ้ำกันได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ได้รับของรางวัลไปแล้วก็ให้สิทธิ์กับผู้เล่นคนอื่นได้ของรางวัลบ้างผมเพราะว่ามันจะเป็นการแบ่งๆของรางวัลให้ทุกคนเนี่ยได้กันอย่างทั่วหน้านั่นเอง และเหมือนเดิมสำหรับใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้และแจกของดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทั้งช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมกับผมก็ไปแล้วปิ๊บ